อันนี้เป็นเมนูมื้อกลางวันนะคะ
ฝนจะตกหรือฟ้าจะร้อง
แล้วตาสั่งตำคอหมูย่างแต่ว่า
ไม่ได้เห็นหน้าน้องเลย
อันนี้จะไม่มีไส้แดงค่ะจะเป็นคอหมูย่างอย่างเดียวแล้วก็หมูแดดเดียว
สบายสบาย เองนี้ทุกคน
ถ้าจะแซ่บ
ตัดตลอด
มากินกันได้เป็นคอหมูย่างก่อน
แต่ว่ามันมีมานาน
เป็นตำคอหมูย่างที่มีแต่หมูย่างจริงๆนะ
มีนานแล้วเพลงดังจะตาย
อยู่ตั้งแต่ปีอะไรเนี่ยเก่าเลย
อากาศเย็นๆต้องกินร้อน
คอหมูย่างนุ่ม เดี๋ยวมากินหมูแดดเดียวบ้าง
ๆเวลาอากาศเนี้ยกินส้มตำนะมันจะไม่อร่อยนะถ้าแดดเปรี้ยงๆแล้วอร่อย เนี่ยอากาศมันสะบึมสะบือ
คอหมูย่างก็จะ รสชาติโอเคแต่ว่ายังแข็งนั้น ก็จะต้อง
คือแบบโชคดีที่ซื้อมา
จิ้มน้ำจิ้ม
ไม่งั้นฝนตกยาก
เดี๋ยวมื้อเย็นเราจะไม่ได้กินแล้วนะคะก็เลยกินมื้อนี้เลย ขอให้ทุกคนทานข้าวกลางวันที่อร่อยนะคะบ๊ายบาย